สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาตั้งค่ามือถือนะครับผมให้เร็วแรงนะครับแล้วก็ให้เล่นเกมแบบไม่กระตุกเลยนะครับสำหรับเครื่องมือถือแรมน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นรุ่นเก่าแล้วนะครับใช้ไปแล้วเครื่องรู้สึกอืดแหลกนะพอเล่นเกมก็แหลกนะครับวิธีการนะครับไปตั้งค่าให้เล่นเกมได้แล้วก็ ให้แบบไม่กระตุกนะครับให้มาที่การตั้งค่าครับผม แล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาหาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับบางเครื่องบางรุ่นอาจจะเป็นระบบนะครับอาจจะมีคำว่าระบบเนาะให้หาคำพวกนี้นะครับแต่ถ้ามีคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์ก็คลิกเข้ามาเลย นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมมาที่หมายเลขบิลนะครับผมให้กดย้ำๆๆนะครับจนเขาขึ้นมาว่าคุณเป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ออกนะครับผมจากตรงนี้แล้วก็ไปหาคำว่านะครับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับผม ของผมนะครับอยู่ที่การตั้งค่าเพิ่มเติมเนาะตรงนี้นะครับนี่ครับ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับคุณผู้ชมก็อาจจะหาอยู่ข้างนอกก็อาจจะเจอนะครับหรือถ้าเป็น Oppo ก็เข้ามาแบบผมนะครับมาตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วก็ ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์อยู่ตรงนี้นะครับหาดีๆนะครับถ้าเปิดโหมด Build แล้วนะครับจะมีคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับหลังจากนั้นกดเข้าไปครับ ให้คุณผู้ชมกดเข้ามาเสร็จแล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆเลยครับ จนมาเจอคำว่าตรงนี้ครับหมวดหมู่การวาดภาพหรือเกี่ยวกับภาพนะครับ คือถ้าเลื่อนลงมานะครับทุกอย่างจะเป็นสวิตช์หรือเป็น แบบนี้ครับลูกศรชี้ไปทางขวาเนาะให้คุณผู้ชมไม่ต้องสนใจ พวกนั้นนะครับให้มาสนใจคำว่าภาพเคลื่อนไหวขนาด1เท่าอะไรแบบนี้ครับสเกลขนาดหน้าต่างนะครับ ก็อาจจะเป็น แบบนี้นะครับหาแบบนี้เลยนะครับพอเจอแล้วให้คลิกเข้ามาตรงนี้ครับ แล้วก็มาปิดภาพเคลื่อนไหวครับ ปิดให้หมดเลยนะครับปิดการทำงานของภาพเคลื่อนไหว นะครับผม เนี่ยครับ สังเกตนะครับพอปิดพวกนี้ไปแล้วนะครับ มือถือนะครับ จะสัมผัสเร็วมากเลยนะครับ การเข้าถึงการกดอะไรก็จะเร็วกว่าเดิมเยอะเลยนะครับปิดแค่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมก็ลองเอามือถือไปเทสเล่นเกมได้เลยครับ รับรองว่าเกมจะไม่กระตุกแน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่แรมน้อยนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับในการปิดภาพเคลื่อนไหวหรือ พูดง่ายๆระบบหลังบ้านนะครับให้ไม่ได้ทำงานแล้วก็เอาทรัพยากรมาใช้ในการเล่นเกมแทนนะครับหรือเอาไปใช้งานก็ได้ครับบางทีใช้งานมันแหลกไปใช่ไหมครับ ดูหนังฟังเพลงปิดแบบนี้นะครับรับรองว่าเครื่องจะเร็วขึ้นแน่นอนนะครับลองนำไปประยุกต์ใช้ดูได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทำแล้วได้ผลก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้ส่วนคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรก็รอชมได้เลยหรืออยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ